สวัสดีครับวันนี้เราจะมาบอกมือใหม่กันนะครับ ซึ่งแคมป์เราจะยังไม่มีโต๊ะทำงานโต๊ะนี้นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย นะครับ วิธีที่จะได้มาก็คือ นะครับ กด ตัว B ค้างนะครับ เพื่อที่จะเปิดของในสต็อกที่เรามีนะครับ เราไปที่จดหมาย นะครับ จดหมายอันนี้นะฮะ นะครับ เราก็เลือก อันนี้นะครับ letter ตัวนี้นะฮะ ก็เปิดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อีเวนต์ นะครับ แล้วก็จะมี ภารกิจต่างๆนะครับ ที่สีเหลืองเนี่ยน่าจะยังไม่เปิดนะครับ ผมก็เพิ่งจะมาเหมือนกัน เล่นผมก็เล่นอย่างอื่นเล่นไอ้ด้วยความที่ไม่รู้นะ เล่น quest โบกมืออะไร รูปเหรียญเลย โอ้โห เล่นยาวมากนะครับ นี่เพิ่งจะมา สรรหาดูนะครับ อันนี้นะครับให้เลือกแคมป์เป็นตัวนี้นะครับ ชื่อเนี่ย letter from ship Cripps เนี่ยนะครับ กดปุ๊บ กดรับเลยนะครับ พอกดรับปุ๊บ มันจะเด้งนะครับ มันจะขึ้นเป็นจุดกลมๆที่ เดี๋ยวก่อนนะผมเปิดแมปไม่ได้ นะครับ มันจะให้เด้งมาที่เมือง ผมเรียกเมืองเนี่ยเอาดินโดอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งมาเมืองนี้ นะคะ แล้วก็ มันจะเป็นเราจะไปเจอเขาเราจะไปเจอเจ้าคลิปหรือชิปอะไรนี่แหละทีเนี้ยนะครับ ที่ร้านแล้วเขาก็จะ คุยกันสักพักนะฮะคุยกันสักพัก แล้วก็ จะนัดเจอกันที่แคมป์นะครับเพื่อจะให้เราไปปล้นรถขน อะไรสักอย่าง เพื่อที่จะขับไปที่แคมป์นะครับสำหรับใครที่ ผมแนะนำสำหรับใครที่มีแคมป์อยู่แล้วให้ย้ายมาใกล้ๆนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมแคมป์อยู่ตั้ง นู่นแบ็ควอเตอร์นะครับ แล้วรถปล้นอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ โอ้โห แล้วดูวิ่งต้องวิ่งรถคือไกล โอ้โห เหนื่อยนะครับ แนะนำให้ย้ายมาก่อน นะครับ โอเค แล้วก็หลังจากที่คุยกันก่อนแยกกับเจ้าชิปเนี่ยชิปเจ้าคลิปเนี่ย นะครับ มันจะให้เราจ่าย 15 ทองเพื่อที่จะซื้อโต๊ะทำงานนะครับ 15 ทอง ย้ำว่า 15 ทองนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็มีเวลาให้ปฏิเสธอยู่มั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ผมซื้อทองไง ก็เลยจัดเลยนะครับ ก็เลย แยกย้ายนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็หลังจากที่เราปล้นรถมาแล้ว เราก็ วิ่งมาที่แคมป์นะครับ แล้วก็เราก็ได้โต๊ะนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ เนี่ยสำหรับที่ คนที่ยังไม่มีมันก็จะไม่มีนะครับตัวนี้ requirement นะครับมาตรงนี้เนี่ย มันยังไม่เปิดมันจะล็อกไปนะครับ สองอันนี้ด้วยนะฮะ พอปล้นมาเสร็จแล้วเราจะได้ตัวนี้ปุ๊บตรงนี้ก็คือเราก็ได้เลยนะครับ แค่นั้น สำหรับใครที่ยังไม่มีนะครับเวลแรกๆเนี่ยมันจะไม่ขึ้นแน่นอนตรงเนี้ยมันจะว่างไปเลย นะฮะพอไปปล้นพาอะไรเสร็จมันก็ แค่นี้ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับนี่ผมก็มาพูดถึงแค่นี้นะครับไว้ ดูกันใหม่นะครับขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวัสดีครับ